เส้นทางแห่งความเมตตาและความใจกว้าง เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร การคิดเชิงกลยุทธ์ มนุษย์ไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด เมื่อเผชิญกับข้อผิดพลาดของผู้อื่น เราควรรักษาความเมตตาและทัศนคติที่ใจกว้าง เมื่อเราสามารถให้โอกาสแก่ผู้ที่ทำผิดในการแก้ไขในเวลาที่เหมาะสม พวกเขาจะซาบซึ้งในความใจกว้างของเราและปรับปรุงตนเอง ซึ่งไม่เพียงเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร แต่ยังช่วยเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นพลังสนับสนุนสำหรับตัวเองอีกด้วย การไขรหัสความคิดเชิงกลยุทธ์ ในชีวิต การทำผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่ากลัว สิ่งสำคัญคือการจดจำข้อผิดพลาด ยอมรับมัน และมุ่งมั่นที่จะแก้ไข สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือเมื่อทำผิดแล้วไม่ได้รับความใจกว้างหรือการให้อภัยจากผู้อื่น ซึ่งอาจนำไปสู่การพังทลายโดยสิ้นเชิง เราต้องเข้าใจว่าทุกคนเติบโตผ่านคำวิจารณ์และการประเมินตนเอง คนที่ทำผิดเหมือนนกกลางคืนที่หลงบินเข้ามายังหน้าต่างที่ส่องสว่างในเส้นทางที่มืดมิดของคุณ วิธีที่คุณเลือกปฏิบัติต่อมันจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป มีเพียงเมื่อเราต้อนรับด้วยความใจกว้างและลบล้างความเกลียดชัง หรือเปิดโอกาสให้คนคนนั้นได้แก้ไขข้อผิดพลาด ผลลัพธ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้น ความเข้าใจในเจตนาที่แท้จริงของผู้อื่น จะช่วยยุติความบาดหมางได้ หากเรารู้จักความใจกว้าง นั้นอาจเป็นโอกาสในการมอบแสงสว่างใหม่ให้แก่พวกเขาเพื่อการเปลี่ยนแปลง เมื่อเป็นเช่นนั้น คุณจะไม่เพียงต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ แต่ยังทำให้พวกเขารู้สึกถึงความรักและความใจกว้างของคุณด้วย เมื่อความผิดที่ดูเหมือนจะไม่อาจให้อภัย ได้รับการให้อภัย ความรู้สึกของผู้คนจะค่อยๆเปลี่ยนไป และบางครั้งอาจเปลี่ยนแปลงได้อย่างสิ้นเชิง ในอดีต มีขุนนางผู้หนึ่งที่มีชื่อเสียงด้านคุณธรรมและความใจกว้างชื่อ ฉันหมิง ด้วยความสามารถและคุณธรรมของเขา พระราชาจึงทรงโปรดปราน และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในราชสำนัก ครั้งหนึ่ง เนื่องจากเหตุผลส่วนตัว เฉินหมิงบังเอิญทำให้ขุนนางผู้มีอำนาจคนหนึ่งไม่พอใจ ขุนนางผู้นั้นจึงกล่าวหาว่าเฉินหมิงใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ข้อกล่าวหาร้ายแรงนี้ถูกส่งไปยังพระราชา เมื่อได้ฟังข้อกล่าวหา พระราชาทรงตรัสถามเฉินหมิงว่า เรารู้ว่าเจ้าเป็นคนซื่อตรง แต่เมื่อมีข้อกล่าวหา เราต้องตรวจสอบอย่างละเอียด เจ้าจะอธิบายสิ่งใดหรือไม่ เฉินหมิงตอบด้วยความสงบนิ่งว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีสิ่งใดจะแก้ตัว เพียงขอให้ฝ่าบาทสอบสวนอย่างยุติธรรม และลงโทษตามกฎหมายบ้านเมือง ต่อมาเมื่อทุกอย่างกระจ่างแจ้ง ราชสำนักก็พบว่าเฉินหมิงบริสุทธิ์ และข้อกล่าวหานั้นเป็นเพียงการใส่ร้าย พระราชารู้สึกประทับใจในความใจกว้าง และความเขาสงบของเขาอย่างมาก จึงตรัสว่า ความใจกว้างของเจ้าเป็นคุณธรรมที่ล้ำค่า ไม่เพียงช่วยให้เจ้ารอดพ้นจากพายุใหญ่ แต่ยังทำให้ผู้คนเคารพยำเกรง เราภูมิใจที่มีเจ้ารับใช้เรา ความใจกว้างของเจ้าช่างยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ แล้วผู้อื่นจะไม่เคารพเล่า เมื่อขุนนางผู้กล่าวหาเฉินหมิงตระหนักถึงความผิดของตน เขารู้สึกเสียใจอย่างมาก และได้ไปขออภัยจากเฉินหมิง ไม่เพียงแต่เฉินหมิงจะไม่ถือโทษโกรธเขียง เขายังยินดีให้อภัย และต้อนรับอย่างอบอุ่น ตั้งแต่นั้นมาถึงสองกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน ต่อมาเมื่อมีคนพยายามใส่ร้ายเฉินหมิงอีกครั้ง ขุนนางผู้เคยกล่าวหาเขาในอดีต กลับยืนหยัดปกป้องเขา ไม่ยอมให้เฉินหมิงต้องเผชิญกับอันตรายหรือความเสียหายใดๆเลย บทเรียนที่ได้รับ ความใจกว้างไม่เพียงช่วยให้เราคลี่คลายความขัดแย้ง แต่ยังสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ การให้อภัยและมีเมตตาต่อผู้อื่น ไม่เพียงนำความสงบมาสู่ตัวเราเอง แต่ยังทำให้ผู้อื่นเคารพและชื่นชมในตัวเราด้วย เมื่อเรารู้จักให้อภัยและปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตา เราไม่เพียงแต่ทำให้ใจของเราสงบ แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและยั่งยืนอีกด้วย